อืม ออกหูจ้ะ อืม มาจ้ะ อืม สวัสดีจ้า มาพบกับพลอย and แดน Channel อีกแล้วจ้า มาจ้ามื้อนี้พลอยได้ มาม่าเผ็ด เขาเอิ้นอีหยังก็จ้ามาม่าเผ็ดปีศาจเนาะจ้าพลอยสั่งออนไลน์มา มาม่าเผ็ดเนาะจ้าเห็นบ่มาม่าเผ็ด มาม่ามาเลเซียจ้าพลอยก็เห็นใน YouTube คนก็กินหลายเนาะจ้าพลอยอยากรู้ว่า เพราะว่าพลอยนี่ก็มักกินเผ็ดพลอยอยากรู้ว่ามันเผ็ด เผ็ดคักอีหลีบ่เนาะจ้าพลอยสิมากินกับหนุ่มอิงแลนด์สิมากินกับแดนเนาะจ้า
คิดว่าไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ
<laughs> ถาเบิ่งนะจ้าถาเบิ่งว่า สิกินได้หลายบ่เนาะจ้ามาจ้าใส่เครื่องปรุงกันเลยจ้าพลอยได้นี่ผักลวก ผักลวกแก้เผ็ด ใส่ฮอทดอก แล้วก็มีทอดไข่ เอาเอาไว้เพื่อเผ็ดเนาะจ้าเพื่อฝรั่งเผ็ดกินบ่ได้นะ
ต้องใช้อันนี้เหรอ
ต้องใส่ มาจ้ะใส่ ใส่ลงไปก่อนแล้วค่อยสิเทใส่จานเนาะจ้ะเอาใส่ ใส่ให้หมดนะ <laughs> มาเบิ่งเนาะจ้ะว่า คนที่บอกว่าบ่เผ็ดบ่เผ็ดนี่สิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ
ไม่เผ็ด
<laughs> ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ผมผมไม่ไม่เผ็ดนะ
อืมกิน กินหอมหอมจ้ะ นี่จ้ะใส่ลงไปเบิดเลย ใส่ลงไปหมดเลยจ้า ใส่ลงไปหมดเลย ใส่หมดยัง ใส่ให้หมดนะ
หมดแล้ว
นี่ให้มันไม่หมดเลยเนี่ย
หมดแล้ว
หมดอะไรเนี่ย <laughs> ขี้โกงนะจ้ะเนี่ยเอาคนคนคนปะเนี่ย คนจ้ะ
คอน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 
เทใส่กัน เทใส่จานผัก
ไม่มีพริก
เส้นก็สิเป็นเส้นดำๆเนาะจ้ะป๊าบเทใส่เบิดเลยเห็นบ่อืม เผ็ดบ่น้อนี่ กินมาเลยจ้ะ เอาซิมซิมซิม
ชิมหนึ่ง noodle
อืม อืม
ไม่อร่อย เผ็ด
รสชาติแบบ
เผ็ดแบบไม่อร่อย
แซ่บจ้า แซ่บแบบ เผ็ดแบบฮ้อนลิ้น <laughs> คำแรกจ้าคำแรก เผ็ดแบบฮ้อนลิ้นเนาะจ้าเบิ่ง คำที่สองกินกับผักลวก อืม ออกหูจ้า อืม มาจ้า อืม
I ate one.
อื ม
One.
กินเลย
I cannot. <laughs>
บอกพ่อยว่ากินได้บ่เผ็ดจ้าบ่เผ็ด ฝรั่งบอกว่าบ่เผ็ดเทื่อแรกเป็นไดบัดนี้ อืม มันออกหูเลยจ้ะ
Okay.
ออกหูเลย
ตั้งใจ
ชิมเลย จ้ะ เบิ่งสี อืม
ตั้งใจตั้งใจ
อืม ชน
ฉัน
อืม อืม มีไข่ด้วย มีไข่เจียวจะแก้เผ็ด ไข่เจียวแก้เผ็ด มาเบิ่งว่าพลอยกับแดนสิกินเบิดบ่จ้ะ อืม แซ่บจ้ะ ฝรั่งไปหานมมากินละ อื
What?
ม
What is that?
<laughs> สุดยอดจ้ะ อืม สุดยอด สุดยอด อืม
I don't even smell spicy. It's just like
อืม
so spicy.
อืม อืม มันเป็นแบบ เผ็ดแบบออกห่อนปากนะจ๊ะ เผ็ดแบบข้างในน่ะ เผ็ดน้ำลิ้น อืม เหงื่อ เหงื่อแตก ต้นคลิปบอกว่าจังไดจ้ะต้นคลิป บอกว่าบ่เผ็ดบ่เผ็ดจ้ะต้นคลิป อืม น้ำตาแตก อืมแบบ เหงื่อแตกจ้ะ กินไข่ อืม พ่อใจสิเบิดละ เผ็ด
พรุ่งนี้พลอยจะขี้แตกนะ
<laughs> เผ็ดแห้งจ้ะ อืม แต่ว่ายังไหว อืม เผ็ดแต่ว่ามันแสบเนาะ อืมเหือออก
บ่แซ่บ
เหือออกจ้ะ
บ่แซ่บมาก
เผ็ด เผ็ดแห้ง อืม ฝรั่งกินบ่เบิด กินบ่ได้
อื ม
อะไร
กินช้าช้า กินได้ กินช้าช้า
มาจะช่วยแบ่งเสร็จ แบ่งมาให้พลอย
โอเค
อืม แบ่งกันจ้ะ พอไหม อืม เหือออกเผ็ดจ้ะ กินน้ำก่อน แก้เผ็ด <laughs> เบิ่งคนเก่งจ้ะ <laughs> เผ็ด <laughs> ปลาตอจ้ะ กล่องหนึ่งก็อีกเครื่องหนึ่งแบ่งกับ แบ่งกับบาวแดน เลยจ้ะ คำใหญ่ๆ อืม อืม ผู้ใดบ่กินเผ็ด แนะนำอย่ากินเนาะจ้ะ มันแบบมันแบบเผ็ดต่อเนื่อง แต่ว่าพลอยมากินเผ็ด เผ็ดกว่ามาม่าเกาหลีคูณสองอีกจ้ะ เผ็ดกว่า มาจ้ะ อืม จัดเต็มเลย
มั่นใจนะ
ดูไป อืม
อืม
อืม เผ็ด
ไม่เผ็ด
เออ กินเลย กินเลย บ่เผ็ดจัดไป จัดไป อืม อืม ผู้ใดมากินเผ็ดๆลองเบิ่งแล้วจ้ะสะใจ อืม เบิดจ้ะ ไปหาบักแตงมากิน เผ็ดแห้ง จ้า คันผู้ใดมาคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง พลอยแอนแดน Channel ในเด้อจ้า ไปแล้วจ้าคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า